แพทณปภาอวดบิกินี่ตัวจิ๋วโชว์ความเซ็กซี่กระแทกตา คุณแม่สายสตรองแพทณปภาอวดบิกินี่ตัวจิ๋วโชว์ความเซ็กซี่กระแทกตา เป็นอีกหนึ่งนักแสดงนอกจากจะมีความสวย ความน่ารัก ความสนุกเฮฮาแล้ว เรื่องความเซ็กซี่เธอคนนี้ก็จัดว่าเด็ด ไม่เป็นสองรองใครเลยสำหรับคุณแม่สายสตรองแพทณปภา ยิ่งช่วงหลังๆจะเห็นเจ้าตัวเสิร์ฟลุคเซ็กซี่อยู่บ่อยๆ ล่าสุดสาวแพทก็ได้แพ็คกระเป๋าหนีเมืองกรุงมุ่งตรงไปที่พัทยาเพื่อไปพักผ่อนกับครอบครัวแหมแหมไปพัทยาทั้งทีเจ้าตัวก็ไม่พลาดหยิบชุดว่ายน้ำติดไม้ติดมือไปด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นน้ำทะเล แต่เจ้าตัวก็จัดหนักจัดเต็ม สวมชุดบิกินี่สีฟ้าอ่อน โชว์หน้าท้องแบนราบ เนินอกเบาๆ โพสท่าเก๋ๆ อวดขาเรียวยาว ข้างสระว่ายน้ำ ถ่ายมาแต่ไกลถึงจะไกลขนาดไหนก็ไม่อาจละสายตา โฟกัสได้เลย ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามากดไลค์ พร้อมยังส่งอีโมจิไฟลุกให้รัวๆ เรียกว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ความเผ็ดแซ่บก็ไม่ลดลงจริงๆ ขอขอบคุณภาพแพทณปภา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ไอ เอ็น เอ็น News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ